เมื่อคืนข้าน้อยนอนฝันเห็นช้างใหญ่เดินเข้าหาอย่างสงบงวงยกขึ้นพนมเหมือนจะให้พรตำราว่าอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำชูทำสิ่งใดก็มีคนช่วย เลขที่ติดมาชัดๆเลยนะ0เก่าเก่า0
หมอผียืนยันว่าเลขนี่
คืนก่อนข้าฝันว่าเห็นช้างตกน้ำมันเตือนให้ระวัง เรื่องการเงิน อย่าประมาท แล้วเลขอะไรคะ
เลขที่ลอยขึ้นมาในฝัน
10เก่ากับเก่า11
ขอบคุณค่ะ
หมอโชคดี
เมื่อคืนผมฝันว่าเห็นช่างใหญ่ตามตำราว่าผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือเลขที่ตีได้คือ0เก่าเก่า0แต่ทันใดนั้นช่างตัวนั้นก็ตกน้ำต้องระวังเรื่องการเงินกันไว้ด้วยเลขที่เกี่ยวข้องคือ1เก่าเก่าเอส
เมื่อคืนนี้ข้าน้อยฝันเห็นช้างหลายเชือกฝันนั้นแจ่มชัดนัก ช้างเหล่านั้นเดินวนรอบตัวข้า
เป็นนิมิตดีนัก แล้วท่านได้เลขอะไรจากฝันนั้นหรือไม่คะ
เลขปรากฏชัดในฝัน66 99
เมื่อคืนข้าฝันเห็นช้างตัวใหญ่ น้ำตาไหลเป็นสาย อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีนักและเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับหมอพี มันเตือนเรื่องสุขภาพระวังเจ็บป่วย โดยเฉพาะโรคเก่าๆจะกลับมา
อาจารย์ครับได้ข่าวว่าฝันแปลกบอกหน่อยได้ไหมครับ คืนก่อนผมนั่งสมาธิแล้วหลับไป เห็นช้างใหญ่สีขาวยกงวงยิ้มให้แววตาอบอุ่นมากเหมือนจะบอกว่าโชคกำลังมา
มันหมายความว่ายังไงคะ
เลขที่ปรากฏชัดเจนคือ8กับเก่าพอช้างยิ้มตัวเลขก็สลับกัน2ชุด
เมื่อคืนข้าฝันเห็นช้างแต่ไม่ใช่ช้างธรรมดามันเป็นช้างเผือกตัวใหญ่ขาวพองสว่างเหมือนพระจันทร์มันเดินมาหาข้าแล้วยกงวงเป่าหมอกแล้วก็มีเลขลอยขึ้นมาตรงหน้า2ชุดเก่าๆกับศูนย์เก่าไข่เชื้อก็ลองเสี่ยงดูกัน
เมื่อคืนนี้ข้าน้อยฝันเห็นช้างตัวใหญ่เดินตามหลังไม่ห่าง
แปลว่าอะไรคะหมอผี
ช้างที่เป็นสัตว์คูบามีฝันเห็นมันเดินตามหมายถึงจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนเดินทางไปที่ใดก็มีคนช่วยเหลือไม่ขาด
เมื่อคืนผมฝันชัดเจนเลยนะครับเห็นช้างตัวใหญ่เดินเข้าบ้านผมอย่างสงบตามความเชื่อคนโบราณถือว่าช้างเข้าบ้านคือโชคลาภใหญ่กำลังมาเยือน
แล้วอาจารย์มีเลขอะไรฝากคนดูไหมคะ
ช้างตัวนั้นในฝันมีลายตรงขามองเหมือนเลข2เก่าผมเลยมองว่า29กับ92
คืนก่อนผมฝันว่าเห็นช้างคลอดลูกครับในฝันสวยงามมากเหมือนจะบอกโชคทั้งงานทั้งเงินแล้วเลขแล้วครับหมอเขาให้ชัดเลยครับ3เก่ากับเก่า3ใครทำงานก็จะได้โอกาสใหม่ใครติดขัดก็จะคลี่คลายก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ